สวัสดีครับอ้วนช่วงนี้ผมไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมกลับมาแล้วแต่กำลังใจผมเนี่ยมันยังไม่เต็มร้อยนะผมเลยอยากได้ไลค์ครับกดไลค์ให้ผมหน่อยนะและช่วงนี้ดราม่า FiveM เนี่ยกำลังร้อนแรงกันเลยทีเดียวแต่ผมไม่สนใจฮะเพราะว่ามีน้องๆที่รอดูผมเล่น FiveM เนี่ยโคตรเยอะ เยอะเปล่าวะไม่มีเลยสักคนเดียวที่จริงเกมเนี่ยผมก็เล่นหมดทุกเกมนั่นแหละแต่แค่เกมพวกนั้นเนี่ยผมไม่ได้อัดลงช่องเฉยๆแต่ถ้าเกิดว่าเล่นแล้ว enjoy มีความสุขก็ปล่อยให้เขาเล่นไปเถอะครับอุ้ยมาแล้วซัมเมอร์เดี๋ยวขอตั้งค่ามือถือก่อน ตัวขาดครึ่ง <laughs> ตัวขาดครึ่ง ขอเช็ค โอเคตังมีเท่าไหร่วะ140,000 140,000ได้อยู่รถใครวะ ออก <laughs> คือณเวลานั้นเนี่ยผมมึนตึบเลยฮะไม่รู้ว่าจะเอายังไงจะเดินหรือจะวิ่งเอ้ยไม่ใช่ยังไงก็แล้วแต่ฮะตอนนี้ผมจะต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนถ้าใช้ชีวิตแบบนี้น่าจะโดนเตะออกจากประเทศนะสรุปผมเลือกที่จะวิ่งไปเบิกรถผมพยายามจะโบกรถแล้วนะไม่มีใครจอดเลยพูดเร็วไปว่าวะลิ้นพันเลยต่างคนก็ต่างรีบเนาะต่างคนต่างมีหน้าที่นะฮะใกล้สุดนี้น่าจะเป็น แถวคุก แถวนี้ปะใกล้สุด ผมก็จำไม่ค่อยได้นะดีนะที่มันเป็นตอนกลางคืนนะครับถ้าตอนกลางวันเนี่ยเหมือนจะต้องกินไอติมอ๋อนี่ไงไอติมอ๋อโอเคเรามีไอติมอยู่นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าผมเนี่ยเคยมีประสบการณ์ที่นี่แล้วนะผมเคยมาเล่นที่นี่แล้วนะครับลองย้อนกลับไปดูได้นะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับแต่อันที่ผมจำไม่เคยลืมเลยเนี่ยก็คือเวลาตอนกลางวันเนี่ยอากาศเนี่ยมันจะร้อนนะเราต้องกินไอติมนะครับเพื่อคลายร้อนถ้าไม่มีไอติมเนี่ยตุยได้เลยนะครับเพราะว่าอากาศเมืองนี้คือมันร้อนมากตอนนี้ใครสักคนครับที่จะช่วยผมไม่มีใครจอดรับเลยหรอว่า ไม่มีใครใจ <laughs> ไม่มีใครใจดีจอดรับเลยเหรอว่า โอ้ หรือว่าต้องตะโกนถามวะไปด้วยได้ไหมครับอะไรเงี้ยลองดูไหมอ่ะคันนี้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  สวัสดีครับ ไปด้วยได้ไหมครับไปส่งหน่อยได้ไหมคุณ ครับได้ยินหรือเปล่า คุณได้ยินไหมครับผมไม่ได้ยินอ่ะ งั้นถ้าเกิดว่าได้ยินผมไปส่งร้านเสื้อผ้าหน่อยได้ไหมครับ นั่นแหละครับเขาเนี่ยยังไม่ได้ทันตอบตกลงเลยผมเนี่ยก้าวขึ้นรถไปแล้วสมมติว่าเขาเป็นโจรเนี่ยผมเรียบร้อยฮะตายระหว่างนั่งรถไปกับเขาเนี่ยผมก็ได้ลองปรับไมค์ปรับหูฟังดูสรุปเลยเป็นที่ผมครับคุณได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลครับ
อ๋อได้ยินแล้วครับ
ไปพาวรถไหมครับ
พาวรถไม่มีเลยครับผมเพิ่งเข้าประเทศมา
มันมีรถให้นะ
ใช่เหรอไม่มีเลยนะครับในตัวกุญแจก็ไม่มี
อืม
ไม่คุณฟังก่อนคือผมไม่มีรถเลยนะ
จะไปไหนครับเนี่ย
เอาผมไปทิ้งไว้ร้านเสื้อผ้าก่อนก็ได้ครับ
เสื้อผ้า
ใกล้สุดน่าจะเป็นแถว นี่ครับ เข้ามาวันแรกเนี่ยก็เจอคนใจดีเลยนะครับพอลงรถเนี่ยผมก็ได้กล่าวขอบคุณและก็ต่อด้วยการวิ่งไปเปลี่ยนเสื้อผมเนี่ยเป็นคนแต่งตัวง่ายๆนะครับแต่งแป๊บเดียวพอออกมาจากร้านเสื้อผ้าเนี่ยก็ได้ยืนงงอยู่พักใหญ่เลยครับไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อคือตอนแรกเขาจะพาไปส่งพาวแต่ผมเนี่ยดันมึนนะให้เขามาส่งร้านเสื้อผ้าสวยเลยครับทีนี้วิ่งสิครับรออะไรแต่ก็ได้วิ่งมาแค่แป๊บเดียวเองครับก็มีคุณหมอใจดีอาสาที่จะไปส่งผมพอดีคุณหมอเนี่ยเขาจะไปทางที่ผมไปพอดีนะเหมือนเขาจะไปไล่ quest นะครับเพราะว่าตอนนี้มีคนโดนอุ้มอยู่นะ ผมเนี่ยเก่งไปทั้งตัวเลยฮะหนาวแอร์โคตรเย็นอะรถผมอยู่ใน garage หมดทุกคันเลยเหรอวะ ว่าแต่นี่รถใครอะ โดนยิงล้อมาด้วย <laughs> ป่ะเอารถเราดีกว่า <laughs> อันนี้คือรถผมอ่ะเนี่ย ทำจริง อุ้ย เดี๋ยวผมขอเช็คของหลังรถก่อนว่ามีอะไรบ้างนะมีหัวหอมกับพริกเหรอ ที่นี่มันฟาร์มยังไงวะฟาร์มรอบเมืองแล้วก็เอามาโผล่ผมว่าผมไปที่เลเบลก่อนดีกว่าปะแล้วก็นั่นแหละครับผมเนี่ยจะต้องไปตู้ก่อนนะเพราะว่าไม่รู้ว่าในตู้เนี่ยมีอะไรบ้างไม่รู้ว่าตอนนี้เขาไปถึงไหนกันแล้วนะครับไม่ได้เข้านานมากเลยนะเฮ้ยแต่รถโลที่นี่เร็วนะครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับผมก็ต้องขับรถคันนี้ <laughs> แล้วก็ต้องสีขาวด้วยนะ <laughs> ไม่ว่าจะที่ไหนก็ไม่รอดคันนี้ว่ะเหมือนลูกรักไปแล้วครับคันนี้ <laughs> ให้ตายสิ มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อนี่ปะ แต่ทำไมภาพไม่โหลดอะ เอา คือขับขึ้น เนาะคืออะไรวะทำไมภาพผมไม่โหลดวะ เอาภาพผมไม่โหลดอ่ะ ทำไมผมตั้งค่าอะไรผิดหรือเปล่าวะอ่ะผมลองปิดเงาแล้วก็แสงสะท้อนดู ฮะ ทำไมพื้นมันแปลกๆวะทำไมภาพมันแปลกๆวะหรือว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ววะ เอ้าและเนื่องจากผมเนี่ยเพิ่งกลับเข้ามาเล่นนะครับผมไม่รู้เลยว่าต้องฟาร์มยังไงผมเลยเลือกเก็บของในตัวผมเนี่ยเข้าตู้ไว้ทั้งหมดเลยนะครับเหลือไว้แค่อาหารการกินนะถ้าเราจะเบิกรถทำไงวะ อ๋อนี่ โอเคเดี๋ยวเราจะต้อง ดูราคาของอ๋อนี่ไงราคาของ ไม่รู้ว่ารอบนึงเนี่ยเราจะได้กี่บาทนะครับ คือ ถ้าที่ผมจำได้อะมันต้องฟาร์มรอบเมืองเลยเว้ยคือ ฟาร์มทุกอย่าง แล้วก็เอาไปโพรวมเดี๋ยวผมจะต้องกลับไปตรงที่ผมเข้าเมืองมาตอนแรกอ่ะก็คือหัวหอม ไม่รู้ว่ามีโจรหรือเปล่านะเดี๋ยวผมกดตังไว้ในตัวก่อนดีกว่า อ่ะ โอเค เผื่อได้ซื้อนู่นซื้อนี่นะกดไว้ก่อนแต่ไม่รู้ว่ามีโจรหรือเปล่า <laughs> แต่ถ้ามีโจร โอ้ตังแค่ 5,000 เอาไปเถอะเดี๋ยวตอนนี้ต้องเช็คระบบงานข่าวก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ ถ้าจำไม่ผิดนี่ก็คือเก็บรถตรงนี้ได้ ใช่ไหม เอาเก็บไม่ได้เหรอ เอาเก็บไม่ได้เหรอ เก็บไม่ได้ก็ล็อกมันเลย <laughs> เก็บไม่ได้ก็ล็อกมันเลยเหมือนจะฟาร์ม auto ได้แต่ ผมไม่มีบัตรเลยมันใช่เรื่องปะเนี่ย <laughs> มันใช่เรื่อง คุณไม่มีบัตรทำงาน auto อ๋อโอเคโอเคโอเคต้องบอกเลยว่าการฟาร์มของผมเนี่ยเมื่อยมือเลยครับเพราะว่าบัตรทำงาน auto เนี่ยผมไม่มีนะแต่การฟาร์มเนี่ยค่อนข้างเพลินนะครับฟาร์มง่ายครับชิวๆ เอ้า คืออะไรวะ เอา <laughs> เอ้าแล้วทำไมผมเบิกรถได้อีกอ่ะ เอ้า คืออะไรวะเนี่ยแล้วคันนี้อ่ะรถใครเนี่ย เอาแล้วคันนี้ไม่ใช่รถผมเหรอ เอาเนี่ยรถผมเนี่ย เอาแต่ทำไมมันเก็บไม่ได้วะ เออเอา โอเคใช่ช่างมันกันอ่ะล็อกไปด้วย <laughs> เดี๋ยวต้องเก็บอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเก็บอีกรอบนึงนะ แล้วก็เก็บเข้ารถอีก20อ่ะ ทีนี้ก็ไปที่อื่นได้ถ้าจำไม่ผิดนะผมฟาร์มแบบนี้นะครับคือมันจะเต็มรถพอดีเว้ยและในระหว่างทางที่ผมขับรถกำลังจะไปเก็บพริกเนี่ยผมได้ขับผ่านรถคันนึงนะครับเหมือนว่าน้ำมันเขาเนี่ยกำลังจะหมดนะไม่รู้ว่ามีถังหรือเปล่าไปผมดูก่อน ไหนผมลองเติมก็ได้ครับเอารถผมหายไปไหนวะ เอา
อ๋อ
รถหายเฉย <laughs> ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวผมพาไปเบิกใหม่ก็ได้
งั้นพาไปพาวหน่อยครับ
โอเคครับ
เชี่ยงงเลยทีกี้นั่นแหละครับพอผมลงรถเนี่ยรถมันหายนะสรุปใครช่วยใครครับเนี่ย ขอบคุณครับแต่งงมากเลยนะทำไมมันอันนี้วะ ทำไมรถมันหายอ่ะ
อะไรอันนี้พี่จะไปไหนอ่ะ
น่าจะไปฟาร์มพริกครับ
อ๋อครับ
แข่งป้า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  แข่งป้าล่ะแข่งป้าล่ะแข่งป้าล่ะ มาแล้ว เก็บรถโอเค วิลเบ็ดอะไรเนี่ย และเนื่องจากว่าผมเนี่ยต้องเก็บเองครับไม่มี auto แอบกระซิบนะครับลำบากอยู่นิดนึงและทันใดนั้นเนี่ยก็มีการแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาครับเข้าสู่เวลาร้อนตับแตกผมได้รีบเปิดกระเป๋าแล้วก็กินไอติมชื่อเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็บอกอยู่นะครับว่า Summer เอ้ยเขาไม่ได้จ่ายนะผมมาเล่นเองสำหรับสปอนเซอร์นะครับผมเล่นทุกเกมนะครับเข้าได้นะหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์คอมก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีไอติมเนี่ยคือเลือดเราเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าสงสัยว่าทำไมผมถึงรีบขนาดนั้นคือตอนนี้ผมไม่มี pain ในตัวนะครับถ้าพูดให้เห็นภาพเลยเนี่ยก็คือผ้าพันแผลนั่นแหละครับคือผมพยายามที่จะ save ชีวิตตัวเองนะถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยไม่อยากให้เลือดตัวเองเนี่ยลดโอเคตอนนี้พริกได้60ละ เดี๋ยวเราจะไปที่ ไม้ ไม่น่าจะได้ใช้หรือเปล่ามะเขือเทศปะ อ่ะมะเขือเทศ ใช่หรือเปล่าเนี่ยผมมั่วเพราะว่า <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนะครับคือมันนานมากๆเลยนะ มาแล้วมะเขือเทศโอ้บรรยากาศเดิมๆว่ะไม่มีแบต auto แบบนี้ผมนึกถึงตอนฟาร์มเหมืองเลยฮะน่าจะหลังหักนะ เรียบร้อย แล้วก็ ยัดเข้ารถอีก20โอเคตอนนี้ ครบแล้วครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นตกปลาปะเหมือนจะต้องใช้เบ็ด โอเคผมมีอยู่หวังว่ามันจะเป็นตามที่ผมเข้าใจนะครับจงมีสติกับการกระทำของตัวเองอย่าให้เกมเล่นเราโอเคครับได้ครับเพื่อน เชี่ยจริงปะเนี่ยทำไมเขาบีบแตรกันนะ ไม่คือเขาบีบแตรทำไมวะไม่รู้ว่ามันตกยังไงเหมือนกันนะผมก็ลืมละ กดเบรกขึ้นมาปะ อ่ะยังไงวะ อ๋อหรือว่าผมไม่ได้อยู่ตรงวงเหรออ๋อจึงได้ผมไม่ได้อยู่ตรงวงเราไม่ต้องกดอะไรเลยใช่ไหมมันจะตกให้เองใช่ปะ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นโอเค ผมว่าผมขยับรถหน่อยดีกว่ามันไกลเกินอะ เดี๋ยวไปจอดข้างๆพี่โล้นนะครับ โอเคตกอีก20ตัวและในระหว่างที่ผมตกปลาอยู่เนี่ยทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีกิจกรรมพอดีนะถ้าเกิดว่าติด1ใน5เนี่ยเราจะได้เป็นตั๋วตีอาวุธฟรีและเนื่องจากตอนนี้ผมยังไม่มีอาวุธเลยกิจกรรมนี้ก็น่าสนใจนะครับผมเลยรีบตกปลาแล้วก็ขับรถเข้าเมืองเลยนะครับอันที่จริงเนี่ยผมกดเข้าร่วมเลยก็ได้นะแต่เวลาที่กิจกรรมหมดเนี่ยผมกลัวรถผมจะหายนะครับผมไม่อยากเดินแล้วไม่ใจเย็นอย่าพึ่งใจเย็น30วิ30วิ ผมขับรถเต็มที่แล้ว ผมใส่สุดผมใส่สุดผมใส่สุด ผมมาแล้ว ผมฝากกด F2 เดี๋ยว มาที่ไหนเนี่ยนี่คือกิจกรรมอะไรวะไม่ผมไม่มีอาวุธ ผมไม่มีอาวุธกูแอบก่อนต้องหาแบบเดียวๆวะแต่ถ้าเกิดว่าจะไปหาเดียวๆเนี่ยก็หายากครับเพราะต่อยอยู่เนี่ยอยู่ดีๆก็โดนไม้เฉยเลยเนื่องจากผู้ชายเนี่ยผมสู้ไม่ได้ครับผมเลยเลือกมาต่อยผู้หญิงแทนและถูกจังหวะพอดีเลยครับช่วงนั้นเนี่ยผมเบียร์ P9D นะ
ขึ้นบีทโยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็ก
พระเอกอีกแล้วนั่นแหละครับเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าจะหัวเราะเปล่าๆนะอาวุธก็ไม่มีเล่นกับเขาก็ไม่ได้นะครับ ไม่เอาแล้ว <laughs> เรามีอาวุธก่อนแล้วกันนะและรู้สึกว่าการฟาร์มครั้งนี้ของผมเนี่ยจะไม่คุ้มฮะผมเนี่ยโฟกัสแค่หลังรถนะที่จริงเนี่ยตัวผมเนี่ยมันเก็บได้ตั้ง40เนี่ยแต่ผมดันเก็บเข้าตัวเนี่ยแค่20เองแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมันไม่ได้เสียหายอะไรนะ <laughs> แค่ผมรู้สึกเสียดายครับ <laughs> 1 2 3 <laughs> โอ้ยเหี้ยกูจะพากคลิปยังไงเนี่ยแค่ผมรู้สึกเสียดายนะครับกับเงินที่มันหายไปเฉยๆนะ กูจะพากได้สัส ได้เท่าไหร่วะ 18,000อุ้ย40อันได้ 18,000เนี่ย ขายอีครับ 18,000โอ้ว้าว โอ้เชดและการขายของครั้งนี้ของผมเนี่ยได้มา 36,000เลยนะครับถือว่าเยอะนะที่จริงเนี่ยมันควรจะได้ 40,000 อัพเลยนะครับแต่ก็ยังว่านะครับผมเนี่ยเพิ่งกลับมาวันแรกนะลองผิดลองถูกกันไปนะครับเดี๋ยวผมขอแวะดูรถก่อนว่า รถโลไอคันใหญ่ๆอ่ะมันกี่บาทนะไหนขอดูหน่อยครับว่ามันกี่บาท รถทำงาน อุ้ยแต่รถเยอะอยู่นะเนี่ย รถทำงาน 900,000 อุ้ยถูกมาก 900,000 เองเหรอ ถูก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  ถูกมากถูกมาก300โลโอเค300โลเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้รถฟาร์มเหรอ400โล 1,300,000 อุ้ย คันนี้แรงป่าวะ แบบทดลองได้ปะ อุ้ยแรงแรงแรง วิดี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 มากดีมากดีมากดีมาก โอ้ย300 โล300 โลค่อนข้างกากว่ะ ใช่300 โลค่อนข้างกากฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา มันก็ แป๊บเดียวเองมั้ง1.3 ล้านเองแต่ตรงที่ตกปลาตะกี้ผมเห็นแต่300 โลนะไม่เห็น400 โลเลยอะและช่วงนี้เซิร์ฟเนี่ยก็กำลังจะรีครับผมเลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะก็เลยมาวิ่งเล่นกาลาดกลางวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยมาเจอตู้สุ่มดวงฮะก็เลยลองกับเขานะครับเสียไป 3,000 นะดูดวงความรักเหรอโอ้3,000 3,000เลยเหรอ 3,000 อ่ะ ยังไงต่อความรักถือว่าเป็นไพ่ที่ดี ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีโอเคถ้าเกิดว่าใครอยากอ่านเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับอันนี้คืออะไรวะ แล้วก็เฮ้ยตะกี้เดี๋ยวมันเสียอะไรไปอ่ะ เสีย FK คอยเหรอ เฮ้ยผมมีเก้าเหลี่ยมพอดีเลยอ่ะ หมุนดีครับรออะไรอ่ะรถ ได้ปะ โอ้เงินเหรอระหว่างนี้ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรทำนะเดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่เขารีเซิร์ฟเสร็จแล้วกันนะครับโย อย่า อย่า อย่าอย่า อย่า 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 มันมีแอดมินประกาศว่าให้พิมพ์อะไรนะ summer อะไรนะ summer share summer share นี่ไง 1K ได้อะไรอ่ะวิได้อะไรอ่ะคืออะไรวะ free ticket อาวุธเฮ้ยเดี๋ยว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 ดึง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 ตรงนี้ปะ โอ้นี่ไง อุ้ยเลือกได้อุ้ยเลือกได้ด้วยเลือกได้ด้วยจะเอาอะไร เฮ้ยปืนดีปะวะ เอาไม้ดิเอาไม้ดิ ต้องไม้อยู่แล้วจังหวะนี้ต้องไม้อยู่แล้วไปฮะ มีโอกาสอยู่2 ครั้งนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะไม้ฟรีนะครับไม้ฟรียังไงครับลุ้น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  ได้ปะ โอ้โหไม่ได้โอ้ไม่ได้โอ้โห เอาไปเอาไปเอาไป ไปโอ้โหไม่ได้ <laughs> มีโค้ดอื่นป่าวะเดี๋ยวผมหาแป๊บนะใน Discord นะครับ เหมือนผมจะได้มาอีก3 อันนะครับ <laughs> จัดเลยครับรออะไร จัดไม้ครับจัดไม้ไปไม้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  โอ้เฮ้ยโชว์เด็กๆน้องๆหนูเขาดูไป โอ้โหครับไม่สำเร็จว่ะ มาครับครั้งสุดท้ายละ เฮ้ย โอ้โห มันกี่เปอร์เซ็นต์วะถามจริงอกไก่อกไก่นี่คืออะไรวะ อาหารปะ อกไก่นี่ต้องกินยังไงวะ อกไก่นี่คืออะไรวะ เนี่ยซื้อมามั่วๆส่วนๆเนี่ย <laughs> สมมติว่าผมหิวเนี่ยผมต้องกินอะไรอ่ะมันต้องมีของขายดิคือตอนนี้ผมพยายามที่จะหาอาหารนะแต่ก่อนหน้านี้ผมซื้อไก่มาแล้วนะครับแต่มันยังกินไม่ได้นะเหมือนมันจะดิบอยู่หรือเปล่าคือผมคิดว่ามันน่าจะต้องเอาไปเผาหรือเอาไปย่างสักอย่างนี่แหละแต่ช่วงนี้ผมยังไม่หิวมากนะผมเลยได้ขับรถไปฟาร์มอีกรอบนึงแต่รอบนี้ผมเก็บเต็มรถเต็มตัวเลยนะมาดูกันว่ารอบนี้ผมจะได้กี่บาทนะแต่รอบนี้ผมเก็บเต็มตัวด้วยนะครับก็คือ40นะแล้วก็เต็มรถเลยคือเมื่อวานที่เรามาฟาร์มกันอ่ะผมเก็บแค่20ไงในตัวแต่รอบนี้เราเก็บ40เมื่อกี้นะครับที่เรายืนโพกันอ่ะผมได้ปลากระป๋องมา100อันนะคือ100ป่องอ่ะใช่ครับ100ป่องเลยแต่อันนี้พี่ป่องไม่เกี่ยวผมมาแล้ว มาแล้วครับอ้วน ขออนุญาตเลยนะครับอ้วนเดี๋ยวดูตังใน 7,000 โอเค เรามีตังอยู่ 7,300 นะครับ ขายไปเลย20อันแรกโอ้ เยอะมากเยอะมาก 9,000 ฮะ ไปอีก 18,000 ฮะ เท่าไหร่แล้ววะบวกให้หน่อยครับคนดู เรียบร้อยครับตอนนี้ดูตังค์ดิ 52,000 ได้มา 40,000 49,000 ป่ะเอ้ยคุณครับขอโทษนะครับอาหารมันทำยังไงล่ะครับ
อุ๊ย รถหาย รถเธอก็หายเหรอ ได้ยินไหม
ได้ยินครับไม่ครับผมฝากไว้ตรงนั้นนะ
อ๋อ รถเราหายอะพาเราไปพาวหน่อยดี
รถน้องหาย รถน้องหาย แล้วเสี่ยวผมแก่แล้วทำไมเรียกทำไมคิดว่าผมเป็นพี่อ่ะ เอาแล้วผมก็หายเหมือนกันครับ
เอาดี
ใช่
เอาฝากไว้มันหาย ฝากไว้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับฝากไปเลยตะกี้ยังวิ่งเมาของอยู่เลยแต่ตอนนี้มันเปิดรถไปได้มันไม่มีรถอ่ะ
เอา
เอ้ยตะกี้ผมถามเรื่องข้าวครับมันทำยังไงเหรอ
ข้าวเหรอ
ใช่เขาเห็นเขาบอกว่ามันมีเนื้อต้องทำไงครับ
อ๋อ ต้องไปเลี้ยงวัวครับ แล้วก็เอาไปย่าง
เอาไปย่างที่ไหนครับ
เอาไปย่างที่ตลาดคาสิโนก็ได้ แล้วก็มันมีอยู่เตาย่างอยู่ตรงร้านค้าทะเลทรายเห็นไหม
เตาย่าง
ตรงร้านตัดผมอ่ะใช่ใช่ มันอยู่ข้างร้านค้าเลยอ่ะ ไปย่างเก็บไว้กินก็ได้ หรือว่าจะขายก็ได้
อ๋อต้องไปเลี้ยงวัวก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ต้องเลี้ยงวัว ถ้าเลี้ยงวัวต้องไปเลี้ยงเสาร์อาทิตย์นะ มันจะได้คูณสอง
อ๋อ ถ้าซื้อล่ะครับซื้อมันเท่าไหร่กี่บาท
โอ้โหอย่าซื้อ
ไม่หมายถึงซื้อเนื้อเพราะว่าผมหิวมากตอนนี้ผมไม่มีข้าวกินเลย
ช่วงนี้ อ๋อเขาขายกัน2,000 2,500ตอนเนี้ย
มีขายให้ไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวแบ่งให้ก็ได้ กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า802ครับ
ว่าแต่เราเป็นผู้ประสบภัยใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับเป็นผู้ประสบภัยเลย
แล้วจะไปยังไง
อืมเดินครับเดิน
เออ
มีเพื่อนไหมล่ะครับลอง
ออกเขามาช่วง peak time อ่ะ
แล้วเวลาเอาเนื้อไปย่างนี่มันต้องใช้อะไรไหมครับหรือว่าใช้แค่เนื้อ
ไม่ใช้เลยกด E อย่างเดียวครับ
โอเคครับ
ครับเบิกรถนี่1,500มั้ง
ฝัน
มีตังค์ไหม
<laughs> ผมขายปลากระป๋องที่ได้มา9,000อะ
อ๋อ
มีอยู่ครับมีอยู่ แล้วไม่เอาค่าเนื้อเหรอครับ
อ๋อไม่เอาครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมหามาคืนปกติยืนอยู่ที่ไหนครับ
อ้าว เราอยู่ไม่เป็นที่อ่ะรอบเมือง
แต่งตัวแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว เอวาครับ
ครับแล้วผมแบบเอาทรงจัดไงอันนี้จริงรถก็ไม่ได้หายครับแต่ผมแบบเล่นใหญ่ไปหน่อยไงขยันวิ่งเนาะกูเนี่ย และตอนนี้ผมรู้วิธีทำเนื้อแล้วนะครับแต่ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือผมกำลังย่างไก่นะครับไก่ที่เราซื้อมานั่นแหละแต่เท่าที่ได้ยินมาเนี่ยเวลากินไก่เนี่ยมันเพิ่มไม่เยอะนะแต่วิธีทำเนื้อเนี่ยก็คือเราจะต้องไปเลี้ยงวัวนั่นเองแต่เราต้องไปร้านค้าก่อนนะครับแล้วก็ไปซื้อวัวแล้วก็อาหารมาคือตอนนี้ผมงงอยู่พักใหญ่เลยครับไม่รู้ว่าต้องกดยังไงนะเหมือนเราเนี่ยจะต้อง teleport ไปอีกโลกหนึ่งนะครับพูดเวอร์กันไปเปล่าวะพอเข้ามาได้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าฮะผมปล่อยวัวตัวแรกของผมเลยตัวไวๆนะลูกตัวแรกผ่านไปตัวสองตัวสามค่อยๆผ่านไป ขอโทษนะครับพี่วัวมันปล่อยได้กี่ตัวล่ะครับ เอ้ยพี่ครับขอโทษนะครับวัวมันปล่อยได้กี่ตัวล่ะครับ5 ตัวโอเคครับเดี๋ยวผมปล่อยสัก5ตัวก่อนแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่ามันต้องให้อาหารกี่รอบนะเผื่อไปปล่อย20ตัวอะไรเงี้ยอาหารมันไม่พอชิบหายเลยนะฟังพี่นะเด็กๆฟังพี่ฟังพี่เล่นเกมอย่างมีสติอย่าให้เกมเล่นเรา อุ้ย <laughs> ต่อย อุ้ยร้องเลย <laughs> ร้องเลยอ่ะโทษไม่ได้ตั้งใจอ๋อแสดงว่าเราให้อาหารแค่ครั้งเดียวใช่ปะมันก็หวานเจี๊ยบเลยดีแบบนี้เดี๋ยวไปย่างก่อนดีกว่าอยากรู้ว่ารสชาติเนี่ยมันจะหอมหรือเปล่ามันย่างเนื้อตรงไหนวะ นี่ปะตัวย่างเนื้อ เนื้อวัวสิครับเฮ้ยสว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 ย ได้มา15 อันนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้หมักอะไรเลยนะแค่โรยเกลือเฉยๆ หยิบเนื้อระวังร้อนโอเคครับผม หยิบมาเลย ฮะอุ้ยเดี๋ยวโหสองจาน <laughs> โอเค เดี๋ยวย่างอีกสักอันแล้วกันผมไม่มีน้ำส้มนี่หว่าจำได้ว่าเราต้องซื้อน้ำส้มด้วยนะ ซื้อมา2 อันแล้วกัน ไอติมเลยอะอย่าให้ขาดครับ ให้มันเต็มไปเลยนะต่อไปเราก็จะอันนี้ตู้อะไรวะคีบได้ปะ อุ้ยได้ละเฮ้ยได้อะไรอ่ะ เปิด อุ้ยอะไรอ่ะได้อะไรมาก็ไม่รู้ฮะน่าจะยังไม่จำเป็นนะตอนนี้ตังเราเนี่ยมันมีไม่ค่อยเยอะนะครับมีก็ลองใส่คือตอนนี้ผมฟาร์มได้รอบละประมาณ 40,000 49,000นะครับ หากลบค่าพวกเบ็ดค่าพวกค่าเดินทางค่าน้ำมันค่านู่นค่านี่เนี่ยน่าจะได้ประมาณ 40,000 47,000อยู่นะอุ้ยเยอะอยู่นะ 47,000และเนื่องจากว่าช่วงนี้ผมกำลังสร้างตัวนะผมได้มาทำงานเหมือนเดิมนะครับ โอเคปะ มันได้เวลาที่ผมต้องมาเธอไม่ยังรักอยากจะดู ควรจะรักอย่า ขายไปเลย เขาขับรถขึ้นมาบนนี้เลยเหรอวะ แล้วทำไมเราไม่ขับอ่ะ คนอื่นเขาพาทำนะก็ทำตามเขานะครับ ขายไปเลย เรียบร้อยครับผม49,000ฮะเก็บรถเลยละกันเหมือนผมจะมีเหรียญไอตัว เขาเรียกว่าอะไรนะไอ ตู้คีบอะ <laughs> เดี๋ยวไปคีบของดีกว่า มับ ได้อะไรครับ เปิดเลย โอ้ได้ก็เดี๋ยวอีกนิดเนี่ยประเทศก็จะรีแล้วนะครับผมเลยเลือกขึ้นมา AFK ไว้นะครับไม่รู้ว่าได้อะไรเหมือนกันนะแต่คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ไว้เจอกันใหม่นะเธอ โชคดีที่ได้พบเจอ